สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ หนึ่ง บาทก็ซื้อของได้นะครับ เป็นรายการที่พี่อั้นจะมารีวิวนะครับกับของราคา หนึ่ง บาทนะครับที่พี่อั้นซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับกับวันนี้นะครับกับทิชชู่ราคา หนึ่ง บาทนะครับซึ่งเป็นกล่องสีเขียวนะครับก็ตัวนี้นะครับเป็นมาตรฐาน สองศูนย์แปดศูนย์แปด นะครับซึ่งเป็นมาตรฐานนะครับที่สามารถใช้ได้กับร่างกายของเรานะครับเพราะประเทศจีนนะครับเขาจะมีทิชชู่อยู่สองเกรดครับคือ สองศูนย์แปดศูนย์แปด กับ สองศูนย์แปดหนึ่งศูนย์ นะครับถ้าลงท้ายด้วย ศูนย์แปด เนี่ยจะโดนร่างกายเราได้นะครับแต่ถ้าลงด้วย หนึ่งศูนย์ นะครับก็จะไปใช้กับของภายนอกครับอย่างเช่นนะครับพวกโต๊ะเก้าอี้หรือกับผนังนะครับไปใช้อย่างนั้นนะจ๊ะโอเคครับคราวนี้เนี่ยมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับกับเนื้อกระดาษนะจ๊ะ อ่ะแกะออกมาจ้ะ โอเคนะก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ นี่จ้า มันจะเป็นเนื้อกระดาษแบบลายแข็งๆนะครับ ถามว่าเหนียวไหมมันเหนียวนะครับแต่ว่ามันจะได้ความแข็งขึ้นมาด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมันเป็นแบบทั่วไปไงไออันนี้คือหนึ่งบาทเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นหนึ่งบาทยุคแรกๆนะครับมันจะมีความเหมือนนะครับไอ้หนึ่งบาทยุคแรกๆเนี่ยมันจะมีความเหมือนกับทิชชู่นะครับที่มันอยู่ในตามร้านข้าวราดแกงนะครับยี่สิบห้าบาทนะครับคือมันจะมีการใกล้เคียงกับของไทยอ่ะแต่ว่ามันเป็นเกรดแบบอะไร เอาไว้เช็ดหน้านะครับที่เวลาเอ้ยไม่ให้เช็ดปากนะครับเวลาให้เราไปกินร้านไอ้ข้าวนะครับยี่สิบห้าบาทก็จะทิชชู่ประมาณอย่างเงี้ยเห็นไหมครับก็จะมีลายอย่างเงี้ยแนวแนวอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเกิดคุณดูอย่างนี้นะครับเนี่ย มันจะมีความแข็งมากกว่ากันอ่ะดูแนวนี้นะครับดูความหนานะครับอันนี้ก็แบบว่า จะมีความ นะครับซอฟต์กว่าแต่เนี้ยมีความเหนียวมากกว่าแต่ความเหนียวมากกว่าเนี่ยครับที่มันมาเนี่ยมันจะมาพร้อมกับความแข็งที่มากกว่านะครับก็ถ้าเกิดดูตามมาตรฐานนะครับก็โดนร่างกายเราได้นะครับแต่ว่าไอ้พวกนี้นะครับถ้าพี่จะใช้นะ ถ้าเกิดพี่ต้องมาเช็ดปากตอนกินข้าวเสร็จนะพี่จะใช้ตัวนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ครับเนื่องจากมีความเหนียวไงดังนั้นเนี่ยเวลาเราล้างมือเปียกมือใช่ไหมครับอ่าอันนี้เช็ดได้นะครับหรือเราเหงื่อเยอะเนี่ยก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดจะกินข้าวอ่ะพี่ก็แบบว่าจะต้องเช็ดปากนะพี่ก็จะชอบเป็นแบบอะไรที่มันเป็นเนี่ยร่องๆรูอย่างนี้นะครับมากกว่าที่มันเป็นแบบเรียบๆอย่างเงี้ยเรียบๆเงี้ยมันดูแข็งไปนะครับแล้วแต่ว่ามันดีไงคือมันเหนียวไง ก็สามารถใช้เช็ดร่างกายได้ครับตามมาตรฐานของประเทศจีนนะครับเวลาโดนน้ำเยอะๆเนี่ยเอ้ยเอามาเช็ดมืออะไรเงี้ยเอ้ยมันก็ดีนะหรือเหงื่อเยอะเนี่ยก็เช็ดดีแต่ว่าถ้าเกิดจะเช็ดได้พวกปากเงี้ยเออเนี่ยที่มันเป็นร่องเงี้ยมันมันจะดีกว่านะครับก็ประมาณนี้นะครับแต่ว่าก็ เทียบกับหนึ่งบาทก็คุ้มนะครับคุ้มนะครับเพราะว่าเอ้ยเหนียวมากนะครับก็เอาไปเช็ดร่างกายได้เวลาเหงื่อเยอะเนี่ยหรือให้เพิ่งล้างมือเสร็จเนี่ยเนี่ยเนี่ยอยากให้ทิชชู่เช็ดก็ใช้ได้นะครับโอเคครับพี่โกจบการรีวิวคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับชอบก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับเริ่มที่ใครอยากสนับสนุนพี่นะจ๊ะมีช่องทางธนาคารออมสินขึ้นอยู่ครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ